นี่พี่กินอะไรวันนี้กินหมูกระเทียมอะไรนะไอ้
ลองแกล้งๆกดแผนเกมนี้ไหม แกล้งๆกดแผนไหมให้เกียร์ตัวไม่น่าแผนมาแทงที่หมายเลย
แกล้งๆกดแพนเหรอ ดูดีอยู่นะ แผ่นก็แผ่นวะ
โอ้โหไอเด็กเหี้ย
กดผิดอะ sorry ว่ะ
โอ้โหมึง search ด้วยนะ search ว่าการเรียน
<laughs> แม่งดู stream กูด้วยนะ เห็นคลิปพี่ร่างโจรสลัดอย่างตึงแล้วเล่นโอ้โห ไอ้เหี้ยถ้าเอาวลาดิเมียร์มากูก็ไม่เล่นเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย กด RIVEN กดหมาใส่ Garen อย่างนั้นเหรอคนเวียดนามแม่ง built different ว่ะ แม่งบอกเหมือนบอกว่าไอ้เหี้ยตัวตัวกูอาจจะโดนมึงเคาน์เตอร์นะแต่กูรู้วิธีชนะมันพูดกับกูแบบเนี้ย
มึงดูเลนที่กูโดนเนี่ยกูโดนแอดกูโดนเวลปัดอะ
ต้องโดนเท่าไรถึงหมูจะฉีกเสื้อครับ
เว้ยไม่ฉีกแล้วครับฉีกเสื้อนี่ครั้งเดียวพอฮะ มาอีกแล้วไอ้เหี้ย คอนเทนต์ลดทอนศักดิ์ศรีกูเนี่ย จะมาอีกแล้วฉีกเสื้อเนี่ยอยากเห็นหมูใน OnlyFans ไม่มีเหมือนกันครับ ไว้วันไหนแบบมันสิ้นมันสิ้นตรอกจนตาในชีวิตก็คงจะไปทำแหละ จริงๆก็ไม่หรอก กูไปถีบสามล้อดีกว่า ถ้าอย่างนั้น มีคนสามถีบสามล้อก็จนตอกแล้วทงไม่ใช่ มันก็ดูเป็นงานที่ที่อาจจะดูทำง่ายสุดไงเพราะว่า จักรยานกูก็ปั่นเอ้ยไม่ใช่จักรยานไอ้รถมอเตอร์ไซค์กูก็ขับไม่เป็นถีบสามล้อจะง่ายสุดเลย แต่ไปถีบในสามล้อในกรุงเทพนี่เที่ยวหนึ่งเหมือนจะได้เป็นร้อยเลยปะกูถีบถีบหาฝรั่งเอาอะ ใครใครดูน่าจะ speak อังกฤษได้กูรับขึ้นรถเลย ถีบแม่งโลนึงคิดสาม
ฝรั่ง
แล้วโดเท่าไร
ร้อยอะ สวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับเข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอนเติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ ออกไปจากชีวิตกูได้แล้วเว้ยไอ้มันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว
กูจะออกถาวรเลย
<laughs> ออกเกม สามล้อมาต่างจากจักรยานยังไงจักรยานนะปั่นเป็นแพ้ผมพูดผิดผมผมปั่นจักรยานยนต์ไม่เป็นปั่นจักรยานยนต์ก็เรียกมอเตอร์ไซค์
ปั่นจักรยานยนต์ปั่นไงวะ
ตั้งแต่มาเวียดนามหมูดูดุดันขึ้นเยอะเหมือนเป็นคนละคนกับเซิร์ฟไทยใช่อ่ะ เฮ้ยมันปักหวาดไว้นี่หว่าไอ้เต๊ โอ้ย
กูอยากช่วยอะไรมึงนะ
ไม่ลองกดตัวสาวน้อยบ้างเหรอครับอุ้ยไม่เป็นไรครับไม่ถนัดตัวสาวน้อยสักตัวเลยฮะ ตัวสาวๆที่ผมถนัดมีแค่ poppy อะฮะ ฉายาใน League of Craft ไอ ดี แอล แอล ไทยผมมันชื่อ Poppy Lover นะ ฉายาแม่งดู pedo ดีเนาะ
เล่น Garen เจอไซออนแทงทำไงไซออนก็ปั่นๆมันให้ตายตั้งแต่แรกเลยฮะเราโดนเราเก็บ E เราเอ้ยเราเก็บหนึ่งไว้ กันตอน เราโดนตะโลนะฮะ แล้วเมื่อไหร่กูจะพูดภาษาคนได้ว่าพูดกระตุกกระตากอยู่เนี่ย
เวฟกูเฮี้ยมาก
ระหว่างนาซัสดูดเลือดกับ Garen รีเลือดนาซัสดูดเลือดจะเก่งเก่งกลางเกมมากกว่าครับ โดนวิเชอร์ ขอบคุณลีที่รู้นะว่าต้องแทงให้กู มึงน่ารักมากเลยอะ ถอยยาวนะกูแค่เวฟกูก่อนกูไปกูไม่น่าได้ทำอะไรอะ เดินไปมาวะ มันเดินไปแล้วได้ด้วยไงประเด็น ไอ้รอดักตันมันก่อนมันเข้าเลนได้ปะกูขอเอาเวฟนี้ให้เข้าป้อมก่อน
อืม
ทันปะวะไม่ทัน
ไง
เก่งมากไอ้ มันน่าจะตายแล้วล่ะไล่มันไปเรื่อยๆ ตายแล้วตายแล้ว
ไปแต่กูแฟดอะดิ
ไอ้บอสสอนมาว่าให้ลงท้ายประโยคด้วยดิไม่เชื่อคนอย่างบอสเอ้ยเชื่อคนอย่างพี่บอสอะไร
พอกู
อุ้ย
โอ้ยไม่
สวยครับ
เออง่ายอยู่นะก็ให้มึงเอาเอามือมาบังกระสุน
แต่ดียังใช้ได้อยู่ดีดีดียังใช้ได้อยู่มีโอกาสกลับเซิร์ฟไทยไหมครับไอ้ลี
เอาน้ำเหี้ยอะไร
มันหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตแล้วแล้วบอกพวกกูว่าเอากับแทนกูด้วยอ่ะ
โอ้ยยังทำ งานกันเหรอวะ
เฮ้ยลีมันทำอะไรมันวะ นี่คือวิธีเล่นแอลไอ้
โอ้โหเหี้ย
ไม่เป็นไรฮะอยู่ในความสงบกูน่าจะแบกได้น่าจะ
สี่หนึ่งแล้ว
มึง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 ไปอยู่กับมิสฟอร์จูนก่อนก็ได้ กูว่านาซัสนี่ไม่ไม่อะไรแล้วมึงขึ้นมาอีกทีตอนกราฟเกิดอะ อยากเห็น pentakill หัวน้องถ้าได้ง่ายขนาดนั้นป่านนี้กูขึ้น master ไปแล้ว ท้ายเกมนาซัสจะสู้ Garen ไหวไหมนาซัสกลางเกมอาจจะสู้ Garen นะแต่ late late game ว่านาซัสสู้ Garen ไม่ไหวนะ นาซัสหนึ่งมันทุบเร็วก็จริงแต่ Garen มันดันมีใบดิถ้า damage Garen แม่ง โอ พี โอ พี มันมันสามารถ ปิดไอ้นี่ได้อะปิดนาซัสได้ แต่ร้านทำดีจัดตอนนี้เพื่อนถ้าเพื่อนมันเป็นนะที่เห็นอาจจะแค่พลาด ว้าว สุดยอดทุกๆคนในทีม
ไม่เท่าไหร่
เออ
อันนี้หมายถึงว่าตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่
มันแฟด มันแฟดมันแฟดเฉยๆเว้ยเรียกแฟดเรียกแฟดจริงๆเมื่อกี้ต้องหมุนต่อแล้วเธอตีอีกทีนึงปวดโทษเลย
ดูนี่นี่นี่สายเก็บงานสายเก็บงานดูไว้
อุ้ยเก่ง อยากให้คิวรีและให้นาตัส reset ค่าหัวนั่นคือแผนเว้ย มีตัวอะไรไหว Garen พี่บ้างเว้ยเยอะแยะเลยน้องคามิวอ่ะแต่กูแบนทุกเกมมาดิ เฮ้ยไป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 ไอ้ได้เวลาสู้แล้วเว้ย
มีอันติ
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคทำแบบนี้ได้อยู่ ข้ามมันได้ได้โอเคน่าจะตาย
ไง
วิ่งนะ
เออวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไม่เป็นไรแลกแลกกลับไป หยุดหยุดกลับมาได้โอเคแล้ว
ทำไมเมื่อกี้กูตัวกูกระตุกไปทีหนึ่งวะ ลบหนึ่งไอ้เชี่ยโชคชะตาไม่รัดรถถังให้กูจบ
กูกูโดนโอ้ยเจ็บ
เอ้ยแต่จริงๆก็ไม่ยากนะมึงแค่ไม่เล่นเฟสปะไอ้กลับไปอยู่กับเพื่อนได้หรอกมังกรจะเกิดแล้วเดี๋ยวเสียไพโอเวฟไม่ได้มังกรนะ
มึงมีอันตีอ่ะกูอยากเล่นเล่นการตีมึงก่อนอ่ะ
มันก็มีนะ
มันเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
มันเพิ่งใช้ตอน
กูต้องเดินฝ่าป้อมไป ไหนลองถ้ามันอันตีอัดหน้ากูนะ
อืม
เฮ้ย
คือถ้ามันจะมีอันติได้อันติมันต้องคูลดาวน์สี่สิบวิไอ้สัส
เนี่ยปล่อยก็ได้มังกรอะเยี่ยวลีโอน่าเราไม่อยู่ อุ้ยลี
ตาย
เกือบเก่ง
อุ้ยได้ตัวนั้นอยู่
อุ้ยทำไมทีมกูมันข้างกันขนาดนั้นอะมันแดกที่อะไรกันมาแดกด้วยดีตอนเช้าอะเผื่อกูจะเป็น player ที่ดีเหมือนพวกมึงได้บ้าง ปกติ Netflix ไม่ได้ปล่อยทีเดียวทุกตอนเหรออาเคมันปล่อยทีละสามตอนครับอาทิตย์ละสามตอน
เออไอไอปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกหมึกกรอบหมึกกรุบ เอ้ยหมึกกรุบหมึกกรุบเออ มาแล้วอ่าหมึกปั่นแล้วล่าสุด
นาซัดไหวกับ Garen ไม้ส่วนใหญ่จะไม่นะ พี่ Garen ออกของแท้งจ๋าๆทำไมไม่มีใครออกแบบนั้นแล้วครับ Garen ต้องเล่นใน role ของ fighter ครับน้อง Garen เล่นใน role tank ตัวมันไม่เก่งเท่าไหร่ เนี่ยดูดิ ที่สภาพ Garen tank ไม่มีภาพนี้นะเอาเพจเดี๋ยวหมูสวัสดีครับไม่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแผ่นแล้วครับฝึก Garen อยู่ฮะ กูกำลังไปอยู่เว้ยเพื่อนๆขอโทษที่คุยกับแชทเพลินครับ
ไม่ไม่ถอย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 เพื่อน
ก่อนเล่นแอลเล่นอะไรมาก่อนเล่นยาครับ ยากูซ่าที่เป็นเกมอะ ตอนเด็กๆไงกินยาเม็ดไม่ได้ เดี๋ยวติดคอวิฉลาดนี่แต่รู้จริงๆเลย
อ้าว เงียบเลยที่เพื่อนกู ว้าวอีกแรก
กูมาละ
ไปละ มาทันวาร์ปนะ
ไอ้แล้วกูรอดไงไอ้
มีบาร์โค้ดตรงนั้นให้รอดดิ ไม่มีเหรอ
ผมกูจะแบบให้ shutdown เก็บโดยใช้เหตุเลยวะ ไปขอดเอาไปได้ปะ นาซัดได้โอเค
เฮ้ย โอ้ย ไม่แย่นะนะสันได้
ไอ้ไอ้คนเราเกือบเกือบจะเท่ากันละเท่ากันแล้วบวกได้บวกได้ โอเคแต่รัดโฟกัสถูกตัว อุ้ยปี อีกนิดเดียวแต่รัดต่อยหมดแต่รัดต่อยหมด
หมดที่
ฮึบฮึบสวยโดน โอ้โหไม่อันติเวลคอร์สมันดูแบบ ชิบหายละไอ้ ตายหมด กูไปอยู่อ่ะ พี่ทำ challenge การเล่นโนลี่ไม่ไม่เชิงอ่ะพี่เวลาพี่เล่นอะไรพี่ก็เล่นแต่ตัวเดียวแบบนี้นั่นแหละ
ตายหมดเลยนี่
แล้วลีกูโดนนาซัตทุบตาย
มีฟอร์จูนกูตายโดยที่ไม่ได้ตีเหรอ
มันติได้ที่ไหนมันโดนอันติแอดไปดิ
นี่
อยากให้ไปเล่นกับลุงไนท์จังน่าจะมันอุ้ยพี่น่าจะเกรงมากกว่า
เออ
ส่วนใหญ่เวลาเล่นแบบคนดังๆพี่พี่ชอบเกรงอะ หมูมีแฟนไหมอยากรู้เฉยๆไม่มีครับเมอร์ครุส ถ้าเป็นพี่เมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วก็จะบอกว่าดูหนังหน้ากูสิวะน้องโอเคแต่ช่วงนี้เป็นคนดีขึ้นมาละนิสัยเริ่มดีขึ้น
เอาวะมา เจอเด็กแว้น
ชิบหายละไอ้กูไม่น่า เฮ้ยกูหลบอันติมึงได้โดยสูตรแล้วกูต้องชนะปะวะไอ้เกฟแฟตครับ เคยมีครับอย่าจี้ไอ้เหี้ยเคยมีข้อเสียของ HyperX Wireless หน่อยกำลังตัดสินใจรีวิวแบบว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์คือแม่งเชื่อมเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรอะ
แอร์พอร์ต
receiver ถูกอันนั้นแหละแต่ว่าโดยรวมแล้วดีเสียงไมค์ก็เท่าที่เห็นเสียงเสียงในหูตอนแรกมีปัญหานิดนึงแต่สามารถแก้ได้แต่แต่โดยรวมแล้วพี่ว่าดีอยู่นะ เสียงไมค์อะไรเหมือน HyperX สามที่แบบมีสายแล้วก็ไมค์ชัดอะไรชัด stream ได้ปกติไม่ได้มีปัญหา ไม่อันตีนะ
ไม่ต้องตีหรอก
ว่ามาเอาอันตีใส่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยมึงอ่ะมึง เล่นที่อะไร
เฮ้ยเพนตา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 
เพนต้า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 
ปกคลิปมาแล้วครับปกคลิปมาแล้วปกคลิปปกคลิปตืดตืดดืดตืดไม่มีซาวเลยอะเหงาจัง
หมู
เคยดูแบบมอนมอนถาดแบบคลิปจีนงี้ปะที่แม่งแบบต้องต้องซูมเข้าซูมออกตัวละครบ่อยๆกูทำให้ได้แล้วเนี่ยเนี่ยแค่ใช้สกอร์เมาส์เนี่ย
กูสละแฟดให้มึงกันนะหมูนะ
เออขอบคุณครับไอ้
อย่าลืมไปลูกกูไปแปะแบบ
มึงเป็นพี่ที่ดี กูจะเรียกมึงพี่ไอ้เป็นหนึ่งตาจบตานี้เดี๋ยวจะเลิกเรียกละ
ลากแตกแล้ว
unsub เลยครับเกลียดคลิปจีนทำไมพี่ชอบเล่นตัวตัวโกงโกงก็ตัวไม่โกงไม่เก่งเฉยๆครับเก่งมากครับขอทีนึงขออะไรน้อง ใจหงใจหาให้หมดพวกเคีย
โอ้โหมึงจะแปดกันขนาดนั้นเลย
ไอ้กูทำอะไรไอ้กูทำอะไรลงไปไอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโยนละ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ
เฮ้ย
ไปไปแล้ว
กูไปไม่ได้เมาเบิ้ล
มึงดูดูคนซวยผีรุ่นของจริงอ่ะ
อุ้ยโอ้แม่งฆ่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเลยว่ะลาก่อนไอ้ลี
โดนนะ โดนนะ สามตัวมึงเล่นที่อะไรหมู ไอ้หมู
กูเอาเองเว้ยไปเอามังกรกัน
หลบว่ะหลบว่ะหลบทันก็เฮียแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย ฮะเมื่อวานที่ถามเรื่องคลาสสิกไปตายเป็นล้านด่ามันแล้วแล้วมันก็ไปตายหายอีกแล้วทำยังไงดีครับสู้ๆนะฮะลองเลิกคบมันดูไหม <laughs> ไอ้เหี้ยนี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วมันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีในกับเราในชีวิตจริงนะแต่ในเกมมันตวาหมามากเลยเลิกเล่นเกมกับมันเถอะแล้วเป็นเพื่อนในชีวิตจริงกับมันอย่างเดียว
และไอ้ที่ตัวบนต้องมาช่วยด้วยนะ
ไม่กูรออันติอาคาลีไงมิฟอร์จูนจะได้สบายสบาย ถ้าไม่เป็นสตรีมเมอร์พี่จะทำงานอะไรเหรอฮะพี่เป็นแบทแมน ใต้ล่างบ้านพี่มีแบทโมบิลอยู่นะเผื่อไม่รู้ ตอนกลางคืนพี่ก็ขับออกไปในไอเนี่ย เมืองก็อตแทมอะ
ก็แถม
เออ
มาไปสุดนะ
<laughs>
เรียกอะไร
แย่แล้วว่า กูก็ไม่รู้ว่า ชิบหายแล้วว่า นั่นแปลว่าตอนนี้รวยใช่ไหมครับพี่เป็นแบทแมนในอีก multiverse หนึ่งครับเป็นแบทแมนที่จน ไอ้ Batmobile กูว่าไปตอกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไม้มะยมหน้าบ้านมาตัดตัดเหลี่ยมๆให้มันเป็นรถนั่นแหละ พี่หมูช่องไหนนะที่เขาเล่นแพนแล้วเป็นคนไทยด้วยผมจำไม่ได้แล้วอุ้ยเล่นแพนคนไทยเหรอเรามาถึงคุณสเปียร์ช็อตหรือเปล่า
<laughs> คุณสเปียร์ช็อตแล้วไอ้เหี้ยสุด ชนะได้เหี้ย โอ้โหแล้วมึงอันติได้ตัวดีมากเลยสัตว์
ไอ้นางซัดปั๊มมาทั้งเกมโดน ulti กูว่าไปพันสามแรงเท่ากับหนึ่งคามิวเลยกลัวปะล่ะ มี Batmobile แต่ขับไม่ได้ไม่ได้ต่อภาษีแบทแมนภาษาหาอะไรวะนะ